โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกอล์ฟกำระเบิดอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันเริ่มงานวันดีนะครับผมวันดีเฮียเหรอวะ เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อน แป๊บนึงนะครับ นี่คืออะไรมันมาแล้วอะไรได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึงได้อะไรแล้วนะนี่เราต้องเอาคู่มือเนี่ยไปให้เขานะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ ตอนจบแล้วตอนจบของซีรีส์เข้าสู่เดอะซีรีส์นะครับผมตอนจบแล้วเดี๋ยวเอารถออกบ้านก่อนคือตอนนี้เวลามันจะไม่ทันเลยเว้ยคือถ้ามีเสียงลมหายใจเข้าบ่อยก็ขอโทษนะฮะรีบโคตรรีบไปตอนนี้เดี๋ยวผมคงจะบิดไวหน่อยนะครับ ปิดประตูโอ้ยเดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินอีกนะก็คือวันนี้เป็นวันอังคารนะเป็นวันอังคารที่เท่าไหร่วะกูลืมเลยเฮีย นะฮะก็เอาเป็นว่าช่างมันเถอะนะฮะก็ไปศูนย์กันเลยดีกว่านะโอ้ยเหนื่อยไปนึงเอาขาตั้งเอาลงแล้วปะ รีบไปหน่อยนะถ้ามุมกล้องไม่ตรงขอโทษจริงๆนะขอโทษจริงๆนะครับผมเพราะว่า คือไม่ได้ดูมุมกล้องเลยผมดูเวลาไงผมกลับมาบ้านใช่ผมก็แบบเพิ่งกลับมาจากเรียนเหนื่อยนอน ที่จริงอะว่าจะเอารถไปนี่เลยเว้ยไปทำเลยนะฮะแต่ไอ้เหี้ยลืมเลยสัตว์แม่งกูต้องรถไปทำของมาแล้วนะฮะ ไปทางคลองเหมือนเดิมนะ คลอง ฝนเพิ่งหยุดตกนะที่จริงก็เห็นว่าฝนมันตกด้วยแหละครับก็เลยยังไม่ถ่ายเพราะว่าถ้าถ่ายแล้วเดี๋ยว น้ำมันจะเข้านะฮะเอ้ยน้ำไม่ได้เข้าดิเขาเรียกว่าอะไรเวลาดูแล้วมันจะแบบดู ไม่รู้เรื่องอ่ะเข้าใจไหม ดูแบบดูไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าน้ำฝนมันบังนะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวรีบไปดีกว่านะไม่รู้มุมกล้องเป็นไงบ้างนะฮะไม่รู้ตรงไม่ตรงนะฮะ แต่ผมมีความคิดว่ามันไม่ตรงเท่าไหร่ ตรงเปล่าวะไอ้เหี้ยหมวกกูว่าหลวมชิบหายเลย วันนี้ซิ่งหน่อยนะฮะวันนี้ต้องรีบไป ไอ้นี่แล้ว โอ้ยซิ่งนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมก๊อฟก็ระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอ แนะนำตัวหน่อยนะครับผมก็ ผมชื่อก๊อฟนะฮะบางคนยังไม่รู้นะว่าผมชื่ออะไรนะผมชื่อก๊อฟนะฮะเรียกพี่ก๊อฟก็ได้หรือใครเป็นพี่ก็เรียกน้องก๊อฟก็ได้นะครับหรือจะเรียกไอ้เฮียก๊อฟก็ได้นะฮะไม่มีใครว่านะครับผม ตอนนี้รีบหน่อยนะเห็นคลิปหลายๆคลิปคือที่ผมว่าเอ่ยเฉยๆนี่ก็คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะช้าๆไงก็แบบว่าจะได้มีเรื่องคุยกับคนดูได้ประมาณนี้นะฮะ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ามันตรงไม่ตรงว่ะเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมพยายามปรับให้มันอยู่ตรงกลางที่สุดนะ ไอ้เหี้ยกูขับเร็วไปบอกว่าหวาดเสียวนิดนึงนะฮะ คือต้องรีบไปร้านนะเพราะว่าเดี๋ยวร้านมันปิดนะฮะตอนนี้ก็5 โมงแล้วด้วยต้องรีบ ข้าวก็ยังไม่ได้กินนะฮะโอ้โหไอชิบหาย โอ้โหอากาศหนาวมากครับฝนเพิ่งหยุดตกไปอ่ะเห็นรถผมว่ายังเปียกอยู่เลย เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับผมแล้วก็หลับสักงีบหนึ่งนะครับแล้วก็ตื่นมาเอาไอ้เหี้ยเลยและไอ้สัตว์ห้า ไอ้สัตว์กูน่าจะไปว่าจะไปกลับมาบ้านก็4 โมงแล้วแบบนอนแป๊บหนึ่งฮะนอนพักแป๊บหนึ่งรู้สึกง่วงนะไม่รู้เป็นอะไรนะเรียนเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยนะ เดี๋ยวต้องรีบๆหน่อยนะเพราะว่า เดี๋ยวคนมันเยอะไงเราก็รู้อยู่ว่าคนเยอะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะไอสัตว์เอ้ยกล้องตรงไม่ตรงไหนเฮีย ถ้ากล้องมันเอียงขอโทษด้วยนะไม่ได้ปรับตำแหน่งก่อนนะ แล้วกล้องสะเทือนนี่อย่าโทษกล้องนะอย่าโทษ GoPro นะโทษหมวกกูนี่แหละเฮียรวมชิบหายเลยไอสัตว์ปกติหมวกมันจะ รัดมันจะแบบมันจะพอดีกับหัวเราใช่ไหมแบบว่ากระชับใช่ไหมแต่นี่เฮียนี่แม่งหลวมเลยไอสัตว์ โอ้ยลมเย็นมาเคหะลมเก่าอีกแล้วนะฮะ ก็คือที่มันถ้ามันสั่นมากๆก็คือนั่นแหละฮะหมวกนะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถอยหมวกใหม่แล้วน่าจะสิ้นเดือนนี้แหละมั้ง ผมไม่ได้เป็นคนที่รวยนะเก็บเงินเฉยๆนะฮะได้เงินมาก็เก็บนะเป็นคนเก็บเงินค่อนข้างเก่งนะ โอ้ยเหี้ยหนาวมากนะฮะยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะจริงๆนะ โอ้ยเหี้ยแม่ เฮ้ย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  เย็ดเคเย็ดโด motherfucker อากาศดีมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่คอยกดติดตาม subscriber ผมนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึง 74 sub แล้วนะครับผม มีคนหนึ่งขอให้ผม รีวิวลองขับเขาเรียกไง ลองขับDemon 150 GR หัวฉีดนะลองขับนะฮะก็ว่าจะลองอยู่นะ เดี๋ยวรอ วันพฤหัสก่อนเดี๋ยวรอคลิปก่อนเดี๋ยวเราลงคลิปก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นก็เอาไอ้เหี้ยนี่ให้ได้ก่อนนะฮะ ใครวะแม่ง เอาจริงแถวนี้ผมไม่ชินนะ คือเรามันไม่ใช่ถิ่นเราอ่ะ คือมันไม่ใช่ถิ่นเรานะฮะ เย็ดแม่เอ้ยกล้องตรงเปล่าวะไหนดูแป๊บนึง กล้องตรงเปล่าวะตรงไม่ตรงไม่รู้นะตอนนี้นะฮะ เนี่ยคือมุมมันก็จะประมาณนี้นะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะไม่รู้ว่ามันเอียงทางขวาหรือทางซ้ายนะฮะ อันนี้คือพยายามให้มันตรงที่สุดแล้วนะครับผม เขาจะหาว่ากูบ้าวะเหี้ยคุยคนเดียวเหี้ย <laughs> จริงนะผมเคยแบบโดนมองนะแบบว่าพูดอย่างเงี้ยแล้วแบบคนข้างๆมองเหี้ยมันคนแบบเหมือนแบบคล้ายๆมองแปลกๆแบบว่าเอ้ยบ้าบอกว่าคุยคนเดียวเป็นนะใครที่เป็น ยูทูบเบอร์แบบแนวแบบ biker ก็น่าจะรู้นะฮะว่าโดนแบบนี้น่าจะบ่อยนะฮะเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงนะฮะผม เนี่ยเกณฑ์น้ำมันมันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปซ่อมก่อนนะที่จริงจะเติมน้ำมันก่อนด้วยนะแต่ไม่เอาแล้วไม่ทันแล้วไม่รู้จะทันหรือเปล่านะถ้าไปไม่ทันก็ตามนั้นแหละฮะ <laughs> มาซ่อมมาอีกวันหนึ่งก็คงจะถ่ายคลิปใหม่นะโอ้โหไอ้เหี้ยกูนอนนะกูลืมเลยแล้วฝนมันตกด้วยครับไม่อยากขับรถตอนฝนตกนะไม่ได้ว่า อันกลัวอันตรายหรืออะไรนะคือกลัวคนดูเห็นภาพไม่ชัดไงเข้าใจไหม กลัวคนดูเห็นภาพไม่ชัดแล้วแบบดูไม่รู้เรื่องนะฮะอุตส่าห์ได้กล้องมาใหม่ก็อยากจะให้คุณภาพวิดีโอมันดีขึ้นประมาณนี้นะ เย็ดแม่ไอ้เหี้ยอยู่ตั้งร่มเกล้าแต่ดีนะที่ ศูนย์มันอยู่ร่มเกล้าถ้าศูนย์ใหญ่มาอยู่ประชาอุทิศใครที่ขับ GPX ก็น่าจะรู้จักนะ ไอ้เหี้ยแม่งมันร้านมันปิดทุ่มหนึ่งไม่รู้จะซ่อมทันหรือเปล่าเดี๋ยวไปหาก่อน เพิ่งมาไอ้เหี้ย แย่จัง จะถึงแล้วเอ้ยเลยนี่หว่ากูลืมนี่มันร้านข้าว ใครที่อยู่แถวนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะว่าอยากรู้เหมือนกันว่า ท่านผู้ชมที่ดูผมอยู่นะว่าอยู่แถวไหนกันถ้าไม่นับเพื่อนผมและน้องผมนะครับผม เอ้ยจะถึงแล้วเอ้ยร้านเปิดว่ะเอ้ยไม่มีคนเหมือนจะไม่มีคนนะหรือเปล่าไม่รู้นะ เย็ดแม่เร็วๆดิ วัยรุ่นกำลังรีบนะครับวัยรุ่นรีบ ของมาส่งพอดีเลยตอนโทรไปเขาบอกว่าเอ้ยของน้องมาส่งพอดีเลยนะ คนเยอะบอกว่าภาวนาเร็ว โอ้โหเอ้ยไม่เยอะว่ะ หรือว่าเยอะวะ นะ โอ้โห KSR นะเดี๋ยว สักครู่นะเดี๋ยวรอเขาไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวรอเขาซ่อมก่อนนะฮะเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายตอนซ่อมก็ได้สักครู่นะฮะได้แล้วนะฮะ แค่นี้เหรอพี่ แค่นี้เองฮะรอเป็นอาทิตย์ โอเคเดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนให้แป๊บนึงนะ
All up in this zone like, ooh, I'ma act a damn fool. Yeah. Ooh, I'm about to act a fool. Yeah. Goose got me loose, gone on patrol. Money in my pocket.
เนี่ยตัวถัง คืออยากจะบอกว่า ปัญหามันจะเยอะไปไหนวะ กูเริ่มจะปวดหัวแล้วนะ เดี๋ยว ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาถ่ายทีเดี๋ยวถ่ายเยอะเดี๋ยวมันเวลานานเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะ นี่ก็เหมือนใกล้จะเสร็จแล้วนะ ปัญหาเยอะจริงๆ ใจโอ้โหซ่อม 3 ครั้งแล้วนะครับคน ใครอยากดูซีรีส์ เข้าศูนย์เดอะซีรีส์ก็เดี๋ยวรอเลยรถว่ารถมันจะเป็นอะไรอีกนะ รอดูเลยนะทุกคน ว่ารถมันจะเป็นอะไรอีกนะฮะ โอ้ย สงสารรถ ต้องมานั่งซ่อมเกือบทุกเดือน <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวตัดไปตอนขับเลยแล้วกันนะจะได้ไม่นานนะฮะ โอเคครับผมก็หลังจากที่เสร็จแล้วนะฮะผมเมื่อกี้กูก็ตบมือซะดังเลย <laughs> คือตบมือเพื่อจะลิงก์เสียงเข้ากับ วิดีโอนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้ไมค์โดยตรงนะฮะโอเคกลับได้นะฮะ คือตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยฮะรถก็ เลอะมือช่างเยอะมาก พูดเลยนะฮะ โอเคกลับบ้านฮะตอนโอ้โหเล่นสมืดเลยอะเย็ดแม่ เดี๋ยวอันนี้คือไม่ต้องสงสัยนะทำไมเกณฑ์น้ำมันยังอยู่ที่เดิมนะคือยังไม่ได้เติมน้ำมันนะตอนแรกอาจจะเติมแล้วแล้วลืมเว้ยแบบเฮียกูลืมได้ไงวะมาสี่เลยอะโอ้โหไอ้เฮียใครปรับกระจกให้กูอย่างงี้วะเนี่ย โอเคไปกลับบ้านกันดีกว่านะครับผมก็ กลับบ้านแล้วนะ ไม่มีอะไรนะตอนนี้ก็ เข้าสู่ซีรีส์ตอนที่3ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับผม เพราะว่าเราได้ทำการซ่อมรถนะฮะสำหรับใครที่อยากดูว่า รถคันนี้จะเข้าศูนย์ที่ไหนจะเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรอีกนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเราจะไปถึง100 sub ด้วยกันนะครับผม สำหรับใครที่ขออะไรมาก็จะทำให้นะฮะอย่างเช่นน้องคนหนึ่งนะขอให้ผมแบบเป็นน้องเหรอวะน่าจะเป็นน้องแหละคือน้องคนหนึ่งขอให้ผมบอกว่าพี่ลองขับ Demon 150 GR FI ให้ผมดูหน่อยสิแบบเห็นรีวิวแต่ไม่เห็นลองขับเลยนะฮะก็ได้ GoPro มาแล้วก็ไม่พลาดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวรอเลยนะคลิปมาเร็วๆนี้นะครับผมเดี๋ยวก็มีคลิปอีกหลายๆคลิปมานะครับผมก็รอติดตามได้นะใครที่เพิ่งเข้ามาก็กด Subscribe ผมแล้วกดกระดิ่งนะเพราะว่าเวลาผมลงอะไรก็คลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะว่าเอ้ยช่องไอ้นี่แม่งลงอะไรแล้วนี่หว่าเข้าไปดูดีกว่ามีสิ่งน่าสนใจนะโอ้ยเหี้ยน้ำลายพูดแล้วน้ำลายไหลโอเคนะครับผมไม่มีอะไรมากก็ขับขี่ปลอดภัยแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ อุบัติเหตุเยอะมากนะครับ ก็รักษาตัวด้วยนะจากชาวไบเกอร์ด้วยกันเองนะครับสำหรับนี้ผมก๊อฟกระเบิดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย